เราได้จัดนิทรรศการร่วมกันนะครับ เป็นการบูรณาการกันหน่วยงานภาคราชการบวก ร่วมกับเอกชนนะครับ วันนี้ขอเชิญแนะนำตัวหน่อยครับของผู้แทนจากคูโบต้าครับ
ก็ นะครับก็สวัสดีครับนะครับผมชื่อน้องเอกนะครับพิราวุฒินะครับจากสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับอยู่ฝ่ายขายนะครับผมและการตลาดนะครับของภาคเหนือนะครับซึ่งทางคูโบต้าต้องบอกว่า ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางเกษตรจังหวัดนะครับได้เรียนเชิญเข้ามาเป็นร่วมนะครับเป็นหนึ่งกำลังพลนะครับเพื่อลดเรื่องการเผานะครับแล้วก็ต่อยอดให้ทางกลุ่มนะครับมีความแข็งแรงและสามัคคีกันนะครับโดยทางคูโบต้านะครับก็จะมี โครงการนะครับก็คือเกษตรปลอดการเผานะครับหรือโครงการ Zero Burn นั่นเองนะครับผมนะครับก็จะมี นะครับในรูปแบบเรื่องการใช้รถแทรกเตอร์นะครับนำรถแทรกเตอร์มา ไถกลบนะครับ เนื่องจากทางเกษตรนะครับเกษตรกรนะครับเราได้เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการไถกลบตอซังนะครับเพื่อลดการเผานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการนำแทรกเตอร์นะครับรุ่นใหญ่นะครับมานะครับไถกลบตอซังนะครับทดแทนลดการเผาสร้างรายได้ให้กับทางเกษตรด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุนะครับ โดยก็จะมีรถแทรกเตอร์หลายๆรุ่นด้วยกันนะครับผมนะครับ นอกจากนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของนะครับแทรกเตอร์ที่ใช้นะครับไถกลบตอซังของกลุ่มอ้อยนะครับ นะครับเพื่อให้ ลด นะครับตัวเรื่องการเผาลงนะครับ แล้วก็สร้างอินทรีย์วัตถุในดินด้วยนะครับผม นอกจากนั้น นะครับเรายังมีการนำรถแทรกเตอร์นะครับมาติดกับเครื่องอัดฟางนะครับก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังจะมีนะครับเครื่องอัดฟางจากของคูโบต้านะครับ นะครับก็ตรงนี้สามารถนะครับ ใช้ตัวรถแทรกเตอร์นะครับตั้งแต่30แรงนะครับถึง50แรงนะครับติดกับเครื่องอัดฟางของคูโบต้านะครับซึ่งของเรานะครับก็จะมีตัว อัดฟางนะครับสามารถเฉลี่ยวันหนึ่งนะครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ก้อนนะครับต่อวันนะครับแล้วก็เฉลี่ยต่อแปลงนานะครับ1ไร่ประมาณ25ก้อนนะครับต่อ1แปลงนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มรายได้นะครับจากที่เราเดิมทีเราเผาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสร้างมูลค่าเงินได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ทำให้ลูกค้ามีความแข็งแรงและก็กลุ่มมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับผมนะครับก็ไปสร้างอาชีพกับทางเกษตรกรได้ด้วยนะครับผมของตัวเครื่องอัดฟางนะครับ
ครับที่ในส่วนหนึ่งที่ทางคูโบต้าขอแนะนำหน่อยที่ว่าเรามีแล้วชื่อโครงการเกษตรอะไรนะครับคูโบต้าร่วมใจอะไรนะ
นะครับ คูโบต้าร่วมใจนะครับ
เกษตรร่วมมือ
เกษตรร่วมมือนะครับผมใช่แล้วครับผม
ใช่ไหมฮะ อ๋อก็มี
นะครับซึ่งเป็นโครงการของทางคูโบต้านะครับ
ครับ
ได้ คัดเลือกกลุ่มนะครับที่ค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับซึ่งของเราได้จัดมา2ปีแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็จะมีปี 63 2563 นะครับแล้วก็ของ
ครับ ครับ
2564 ที่ผ่านมานะครับซึ่งกลุ่มแรกที่ได้ไปนะครับจะเป็นที่อำเภอแม่จันนะครับบ้าน
ครับ จันหลวงครับผม
สันหลวง นะครับผมก็ได้คูโบต้าก็ได้มอบเป็นรถแทรกเตอร์กับเครื่องอัดฟาง1ชุดด้วยกันนะครับก็ให้ทางกลุ่มไปบริหารจัดการเพื่อต่อยอดเรื่องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็สร้าง
ครับ ครับผม
ความแข็งแรงให้กับทางกลุ่มแล้วก็ มีการตลาดไว้ด้วยนะครับซึ่งทางกลุ่มก็ได้มีการตลาดที่ค่อนข้างดีๆนะครับผมนอกจากนั้นนะครับของปี
ครับผม
2564 ทางคูโบต้าก็ได้คัดเลือกของกลุ่มที่
ผม
อำเภอบ้านสันไทรบ้านสันไทรน้อยนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ครับ ตำบลบ้านได้
ตำบลบ้านได้นะครับ
ครับผม
หนึ่งกลุ่มด้วยกันนะครับก็จะมอบเร็วๆนี้วันที่
9
9นะครับกุมภานะครับ
ครับผม 2565เนี่ยนะ
ใช่ครับผมนะครับเป็นรถแท็กได้เป็นรถเกี่ยวนวดข้าว
ครับ เป็น เกี่ย วนวดนะ
ใช่ครับจำนวน1คันนะครับเป็น DC 105X นะครับผม
ครับ ราคาประมาณ1ลำปางนะแต่เขาเรียกชื่อจริงๆเขาเรียกว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับลำปางจำกัดนะครับซึ่ง SCG เองนี่ก็จะมีเรื่องของ Zero Burn นะครับลดการเผา เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับแก้ปัญหา PM 2.5 และภาวะโลกร้อนเหมือนกันนะครับซึ่งวิธีการง่ายๆก็คือ ทางบริษัท SCG เนี่ยเขาก็จะร่วมมือในปีก่อนนะครับปี 2564 เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าโรงงานอัดนะฮะอัดก้อนฟางหรือว่าอัดให้เป็นเม็ดนะครับเพื่อจะได้ขนส่งง่ายที่อำเภอแม่จันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้น ก็จะมีโครงการใหม่ขึ้นมากันนะครับก็คือโครงการ ขาไปนะฮะขาไปเขาเรียกว่าขามานะฮะขามานำปูนเข้ามานะครับขากลับนี่ก็จะขนเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนี่นะฮะที่กลับไปนะครับซึ่งทาง SCG เขาจะให้ก้อนละ10 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการใหม่ตรงนี้นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ในส่วนที่เป็นเรื่องของ ตัวอย่างนะครับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนี่ที่ SCG เขาทำมาแล้วนะครับก็จะมีให้ท่านได้ชมนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับอันดับแรกนะครับแกลบนะครับแกลบก็คือเปลือกข้าวนั่นเองนะฮะเปลือกข้าวแล้วก็แกลบหยาบนะฮะ อันที่สองนะครับนี่อันนี้คือแกลบนะฮะนี่ก็รับซื้อนะครับอันนี้คืออันที่สองก็คือฟางข้าวนะครับฟางข้าวอันนี้ก็รับซื้อนะครับ อันนี้ไม้สับหมายถึงว่าไม้ที่เป็นเศษไม้อะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นไม้สับนะครับอันนี้เปลือกข้าวโพดนะครับเปลือกข้าวโพดนะครับ อันนี้หลังจากที่ได้ทำ เขาเรียกว่าที่โรงงานที่อำเภอแม่จันที่เดี๋ยวนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าไบโอแมสนะครับเพลเลตเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยมีโครงการใหม่ขึ้นมาเป็นโครงการ ที่เราเรียกว่าขามานะฮะมาด้วยปูนฮะขากลับเอาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นฟางแต่เป็นวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อเอาไปทำชีวมวลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทาง SCG